ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เงากลางถนนสาย 304 เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงปลายปี 2563 บนถนนสาย 304 ช่วงระหว่างอำเภอมีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี กับปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา แม็ก คนขับรถกระบะส่งของวัย 27 ปี กาย เพื่อนสนิทที่ร่วมงานกันมานานตั้งแต่สมัยขับวินมอเตอร์ไซค์ และโอม เด็กรถส่งของเพิ่งรับเข้ามาทำงานได้ไม่ถึงเดือน คืนวันศุกร์นั้น ถนนสาย 304 เงียบผิดปกติ แม็กเป็นคนขับรอบดึก ซึ่งมักเลี่ยงรถติด แต่คืนวันนั้น ฝนตกปรอยๆ ถนนลื่น และมีหมอกลงจัด มึงเห็นไหม ตรงป้ายเตือนทางโค้งเมื่อกี้ เหมือนมีคนยืนอยู่เลย เสียงกายที่นั่งเบาะหน้าข้างคนขับพูดขึ้นเบาๆ แม็กหัวเราะ เพราะชินกับการขับผ่านป่ารกร้าง และศาลเพิงริมทาง โอมที่นั่งหลังก้มหน้าเงียบ แต่บ่นพึมพำว่าอย่าพูดมาก ทางแถวนี้เขาแรงนะพี่ เวลาล่วงไปจนราวตีสอง แม็กเริ่มรู้สึกว่าไฟท้ายมีเงาวูบวาบเคลื่อนไหวเหมือนคนวิ่งตาม เขาเลยลดกระจกมองข้างลง จังหวะที่ขับเร็วขึ้นหนีฝนที่เริ่มตกหนัก แต่แล้ว เสียงกริ๊ง เหมือนมีอะไรบางอย่างตกกระแทกท้ายรถกระบะ แม็กเหยียบเบรกอย่างแรง รถเกือบหลุดโค้ง ทั้งสามคนลงไปดู แต่ก็ไม่เจออะไรเลยนอกจากรอยเท้าเปียก ที่เต็มไปด้วยโคลนติดอยู่บนขอบท้ายกระบะอย่างชัดเจน โอมเริ่มสั่น เหงื่อแตกพลั่กทั้งที่อากาศหนาว พี่กาย พี่แม็ก ทางนี้ที่ใช่ที่เคยเกิดอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้วหรือเปล่าครับ โอมถามทั้งสองคนเบาๆ แม็กนิ่งไปก่อนพยักหน้า ใช่ เมื่อปีที่แล้ว มีรถตู้คณะนักเรียนคว่ำตรงทางโค้งข้างหน้า ตายยกคัน กายเสริม เขาว่ากันว่ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งรอดออกมาได้ แต่ถูกลากลงกลางคลองแล้วก็หายไปโดยไม่เจอศพ ทันใดนั้น ไฟหน้ารถก็สว่างเองโดยไม่มีใครเปิด และเงาดำๆของเด็กผู้หญิงผมยาวใส่ชุดพละเปื้อนโคลน วิ่งตัดหน้ารถไปช้าๆ เสียงโอมร้องลั่น พี่เหยียบมันไปแล้ว แต่เมื่อวิ่งลงไปดูกลับไม่มีร่องรอยการชน มีเพียงผ้าเช็ดหน้าสีขาวที่ปักอักษรย่อโรงเรียน ที่เปื้อนเลือดวางอยู่หน้ารถ แม็กเริ่มไม่ไหว พยายามโทรหาป้อมตำรวจ แต่สัญญาณมือถือหายไป เขาตัดสินใจขับรถต่อโดยไม่สนอะไรอีก แต่ระหว่างขับ กายที่นั่งเบาะหลังกลับหลับตาแล้วพูดไม่หยุด น้องเขาไม่อยากอยู่ที่นี่ น้องเขาไม่ใช่ผี น้องเขาแค่หนีออกมา แม็กตกใจหันไปตบแขนกาย มึงเป็นอะไร โอมร้องไห้พร่ำๆ พร้อมบอกให้หยุดรถ แต่ยิ่งหยุดไม่ได้ เพราะเมื่อรถชะลอ เสียงเคาะกระบะหลังดังขึ้นถี่เรื่อยๆ จนกระทั่งถึงสามแยกถนนใหญ่ใกล้แหล่งชุมชน ทันทีที่รถผ่านเสาไฟต้นแรก เสียงทุกอย่างก็เงียบสนิท แม็กหันไปมองกระจกหลัง ไม่มีเงา ไม่มีรอย ไม่มีอะไร กายนั่งเงียบสนิท เหมือนคนหมดแรง ส่วนโอมหมดสติไปเลย เช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสามคนไปทำบุญที่วัดใกล้ๆ พระรูปหนึ่งเมื่อเห็นทั้งสามคนก็บอกว่า เมื่อคืน นางกลับมาอีกแล้วสินะ แม็กเล่าให้ฟังทุกอย่าง พระเพียงยิ้มและยื่นพวงมาลัยให้บูชาหน้ารถก่อนจะพูดว่า เธอไม่ได้เป็นผี แต่เป็นวิญญาณที่ยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองตาย ทุกปีจะมีคนเห็นเธอวิ่งมาขอร้องความช่วยเหลือกลางถนน และทุกปีไม่มีใครกล้าจอดรับ แม็กนำพวงมาลัยไปแขวนไว้ตรงทางโค้งที่เกิดอุบัติเหตุ และพบว่ามีเสาไม้เล็กๆที่ตั้งอยู่ มีชื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง น้ำหวาน พร้อมรูปถ่ายที่เริ่มซีดจาง แต่ที่น่าขนลุกคือใต้เสามีผ้าเช็ดหน้าสีขาวเปื้อนเลือด ปักอักษรย่อเดียวกับที่พวกเขาเห็นเมื่อคืน แม็กเก็บมันไว้ในรถ และล็อกรถอย่างแน่นหนา และนี่ก็คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้น ไม่มีใครในทีมของแม็กกล้าขับรถรอบดึกอีกเลย กายลาออกไปบวช โอมย้ายกลับบ้านที่โคราช ส่วนแม็กขับเฉพาะช่วงเวลากลางวันเท่านั้น แต่เขายังบอกเสมอว่าทุกครั้งที่ขับรถผ่านตรงนั้น กระจกมองหลังของเขาจะมีเงาคนวิ่งตามเสมอ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ